ค่ะให้เราถักชิ้นที่หนึ่งให้เรียบร้อยนะคะ ส่วนชิ้นที่สองเนี่ย เราก็จะถัก ให้เหลืออยู่แถวสุดท้ายเพื่อที่จะมาทำการเชื่อมต่อเข้าหากันนะคะ ส่วนวิธีการถักลายนี้นะคะ เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปหรือใต้คอมเมนต์นี้ค่ะ ค่ะก็ให้เราถักตั้งแต่จุดเริ่มต้นนะคะ นี่จะเป็นแถวสุดท้ายเดี๋ยวทำการเชื่อมต่อนะคะ ถักจุดเริ่มต้นมาจนถึงหลักสุดท้ายเสร็จ แล้วเราจะใส่โซ่สองนะคะ ลงไปในช่องตรงกลางก่อน ก็คือตรงหัวมุมนั่นแหละค่ะ ขึ้นมาหนึ่งหลัก โซ่หนึ่ง เราจะเอาอีกอันหนึ่งนะคะ มาประกบกัน เอาด้านหลังประกบกันนะคะ ตรงมุมเลยค่ะ ถัก X ตามด้วยโซ่หนึ่ง นะคะ แล้วก็มาฝั่งด้านนี้ค่ะ แล้วก็ลงไปหนึ่งหลักตรงตรงช่องมุมนะคะหนึ่งหลัก แล้วก็โซ่หนึ่ง แล้วก็ไป ลายข้างหลัง เราจะลงตรงที่เป็นช่องค่ะ ก็คือช่องถัดไปตรงนี้ถัดจากมุมนะคะ ถัก X โซ่หนึ่ง ค่ะ แล้วก็มาทางด้านนี้ค่ะ แล้วก็ไปตามหลักของเขาเลย ถักลงหลักโซ่หนึ่ง แล้วก็มาดอกข้างล่าง นะคะ เราก็จะเจอตรงนี้แล้วก็ถัก X โซ่หนึ่ง มาฝั่งด้านนี้ค่ะ เราก็ลงหลักปกติไล่ไล่ปกติ โซ่หนึ่ง ค่ะ มาดอกข้างล่าง นี่ค่ะ เราก็ถักไปตามช่องของเขาเลยนะคะ ถัก X โซ่หนึ่ง เป็นการเชื่อมต่อนะคะ พันหัวเข็มแล้วอย่าลืมลงในช่องนี้นะคะหนึ่ง โซ่หนึ่งแล้วก็ไปดอกข้างล่าง ถัก X โซ่หนึ่งแล้วก็มาดอกข้างบน ถักเหมือนขึ้นหลักปกติอะค่ะโซ่หนึ่ง เพียงแต่ว่าอันนี้เราถักแบบเชื่อมต่อหากันนะคะ X โซ่หนึ่ง ข้างบนก็จะขึ้นหลัก โซ่หนึ่งข้างล่างเราก็ลงตามช่อง X โซ่หนึ่ง แล้วก็ถักตามหลักนะคะ ง่ายๆนะคะไม่มีอะไรก็สามารถถักวนไปได้เลยนะคะ ถักวนมาถึงตรงนี้เดี๋ยวเราค่อยเจอกันค่ะ นี่ค่ะเดี๋ยวเรามาดูการถักของเราพอถักเสร็จจะเป็นลักษณะนี้มันจะเชื่อมกันแบบนี้นะคะ ค่ะเราก็ถักมาจนถึงอีกมุมหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเหมียวจะลงตรงหลักนี้ก่อน ลงหลักเสร็จ โซ่หนึ่งแล้วก็มาลงข้างหลัง ไปตามหลักของเขาเลยค่ะ แล้วก็ลงในช่อง โซ่หนึ่ง แล้วก็ลงตรงข้างหลัง อ่าแล้วก็มาลงในช่องอีกนะคะ ตรงช่องที่เราลงตรงนี้ก็คือเป็นตรงมุมอะค่ะ แล้วก็โซ่โซ่หนึ่ง อ้อมไปด้านหลังด้านหลังเนี่ยค่ะมันจะเจอมุมของด้านหลังพอดี ถัก X โซ่หนึ่ง ค่ะ จากนั้นเราก็มาลงหลักหลักตรงนี้มันจะไปแถวด้านด้านโน้นแล้วนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ลงหลัก จากนั้นจะเป็นโซ่สองค่ะแล้วเราจะถักอ้อมไปด้านหลักเอ้ยอ้อมไปที่ที่หลัก ไปเรื่อยๆนะคะของแถวเนี้ย นี่ค่ะ ก็ถักปกติของเขาได้เลย นะคะเดี๋ยวให้ดูตรงที่เราถักมามันจะเป็นลักษณะเนี้ย เพราะมันจะทำการเชื่อมต่อแบบนี้นะคะเชื่อมต่อกันมันจะเป็นลักษณะแบบนี้ค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ จากนั้นที่เหลือเราก็ถักวนไปค่ะ อันนี้จะเป็นแถวสุดท้ายนะคะถักวนมาจนจบแถวได้เลยค่ะค่ะนี่ก็ได้ทำการเชื่อมต่อ สองแผ่นนี้นะคะสองลายนี้เข้าด้วยกันนี่ค่ะที่เราเชื่อมต่อนะคะ จากนั้นก็พอเชื่อมต่อเสร็จเราก็ถักวนมาเรียบร้อยแล้วก็ตัดไหมตรงนี้ได้เลยนะคะด้านหลังเมลจะเป็นลักษณะนี้นะคะที่จริงนะคะถ้าใครที่ ไม่ชอบขยายออกด้านข้างถ้าตัวนี้สมมตินะคะ น่าจะอกสามสิบสี่เพราะมันสิบเจ็ดนิ้วนะคะ สามสิบสอง สามสิบสี่ใส่ได้แต่ไซส์ใหญ่ก็ต้องขยายเนาะทีนี้ค่ะก็หลังจากที่เราถักเชื่อมต่อกันมาจนถึงประมาณหนึ่งนะคะ ประมาณหนึ่งนะคะก็น่าจะประมาณนี้เดี๋ยวให้ดูก่อน เดี๋ยวจะไม่เชื่อมหมดนะคะเพราะว่าเดี๋ยวกลัวว่าคอมันจะสวมไม่ได้เพราะต่อไปเราจะถักเป็นคอขึ้นมาประมาณหนึ่ง กลัวมันจะสวมหัวไม่ได้ ก็ให้เหลือประมาณนี้ค่ะกะกะเอานะเดี๋ยวเหมียวจะนับดูก่อนว่าเท่าไหร่ นะคะ นี่ค่ะเราจะทำมาถึงประมาณนี้ กะกะเอานะคะโซ่สองแล้วนี่ก็ถักปกตินี่ก็ถักลงในช่อง เพราะว่ากลัวว่าคอมันจะแคบไปค่ะ แคบไปเดี๋ยว สวมหัวไม่ได้ เดี๋ยวถักมาตรงนี้ก่อนนะเดี๋ยวจะให้ดู ค่ะพอมาถึงมุมนะคะ ก็เหมือนเดิมปกติ โซ่สี่ แล้วก็ลงมุมเหมือนเดิม ค่ะก็ถักวนไปได้เหมือนเดิม อ่ะเดี๋ยวจะให้ดูเนี่ยค่ะ คือเราถักมาไม่หมดประมาณเนี้ย นะคะ จากจุดเริ่มต้นเชื่อมต่อให้หมด ถ้านับนะคะที่เราไม่ได้เชื่อมนะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ประมาณหกอะค่ะ จากนั้นที่เหลือก็ถักวนมาเรื่อยๆนะคะ ค่ะมันจะเป็นช่วงคอเสื้อนะคะ นะคะแบบนี้นะคะ โอเคที่เหลือก็ ถักวนไปจนจบแถวได้เลยค่ะเราเชื่อมต่อเสร็จจากนั้นให้เรามาวัดก่อนนะคะ ตัวนี้จะเน้นแบบใส่สบายๆนะคะเดี๋ยวก็จะถักตัวโคร่งๆตัวใหญ่หน่อยสมมติว่าเรายังไม่เพิ่มนะคะ ถ้าถ้าถ้าเราประกอบแบบเนี้ย มันจะอยู่ที่ประมาณของเหมียวนะ อยู่ที่ประมาณ สามสิบสี่ สามสิบห้า อก สามสี่ สามห้า นะคะ ทีเนี้ยเหมียวจะถักไซส์ใหญ่ขึ้นมาหน่อย แล้วเราจะเพิ่มด้านข้างค่ะ นี่ค่ะ เหมียวจะเพิ่มด้านข้าง ขึ้นมาเป็นลายโป่งธรรมดาทั้งหมดห้าแถว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ข้างละห้าแถวนะคะ ข้างละห้าแถวแล้วมาวัดดู ใครจะถักข้างละกี่แถวแล้วแต่ หรือใครพอใจแค่นั้นก็ได้นะคะ อก สามสิบสี่ สามสิบสอง สามสิบสี่ ใส่ได้ไม่ต้องเพิ่มด้านข้างก็ได้ อันนี้หลังจากทำแล้วอยู่ประมาณสัก สี่สิบ สี่สิบสอง ได้เลยนะคะ แล้วแต่ชอบนะคะ เมียวถักขึ้นมาข้างละห้าแถวนะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีถักข้างละห้าแถว นี่ค่ะ แล้วก็ขึ้นเป็นลายโปร่งธรรมดานี่แหละค่ะ ข้างละห้าแถว นี่ค่ะ เราเริ่มที่มุมเลย นะคะ เริ่มที่มุม ดึงไหมขึ้นมาค่ะ แล้วก็ขึ้นโซ่ โซ่ห้านะคะ สอง สาม สี่ ห้า ขึ้นโซ่ห้าค่ะ แล้วเราก็ไปที่หลักแรกเลย ค่ะ แล้วก็โซ่สองค่ะ ไปหลักถัดไป โซ่สองค่ะ ไปหลักถัดไป โซ่สอง ค่ะ เราก็จะถักแบบนี้นะคะ ขึ้นหลักโซ่สอง ขึ้นหลักโซ่สอง ถักวนไปจนจบแถวได้เลยค่ะ ง่ายๆนะคะ ค่ะ เราถักมาจนถึงอีกมุมหนึ่งนะคะ เราก็ลงไปที่มุม ค่ะ ขึ้นหนึ่งหลัก แค่นี้นะคะ โซ่ห้าค่ะ แล้วก็พลิกงานกลับได้เลย เมย์จะถักขึ้นมาอีกห้าแถวข้างละห้าแถวนะคะ ขึ้นหลักโซ่สอง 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 ถักแบบนี้ ถักแบบนี้ค่ะ วนไป นะคะ เหมียวขึ้นห้าแถว ใครจะขึ้นกี่แถวก็ได้ ใครที่อกใหญ่ก็ขึ้นเป็น เจ็ดถึงสิบแถวแล้วแต่เราต้องวัดกันเอาเองนะคะ ไซส์ ไซส์ใครไซส์มันเนาะ อาจจะใช้ไหมแตกต่างกัน อันนี้วัด ตามไซส์ตัวเองได้เลยนะคะ โอเค อันนี้ถักไปได้เลยค่ะ ค่ะ อันนี้เราก็ถัก ทั้งสองอันเรียบร้อยแล้วนะคะ ด้านข้างจะใส่ทั้งหมดข้างละห้าแถวนะคะ ทั้งสองชิ้นเลยทั้งข้างหน้าแล้วก็ข้างหลังนะคะ เออ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะมาถักในส่วนของด้านหน้า นะคะ ด้านหน้าเหมียวจะถักเป็น คอวีขึ้นไปนะคะ นะคะ เริ่มจากตรงไหน เริ่มตรงนี้ก่อนก็ได้ค่ะ ตรงนี้ นะคะ ตรงจุดกึ่งกลางตรงนี้ค่ะ แล้วก็ดึงไหมขึ้นมานะคะ เราจะใส่เป็นโซ่สามค่ะ โซ่สามนะคะ แล้วก็ลงไปที่หลัก เออเดี๋ยวนะคะ ตรงนี้ขอ หาที่ล็อกใหม่ดีกว่าเพราะไม่งั้นมันจะเลื่อน นะคะ ลงไปตรงกลาง หาตรงตรงช่องลงนะคะ เพราะเมื่อกี้เหมือนมันได้มันเลื่อนไปเลื่อนมา ขึ้นโซ่สามค่ะ แล้วก็ไปที่หลัก แล้วก็โซ่สองค่ะ แล้วก็ไปที่หลักโซ่สอง ลายง่ายๆค่ะ ไม่ไม่ได้ยุ่งยาก ไปที่หลักโซ่สอง ไปที่หลักโซ่สอง ไปที่หลักโซ่สองนะคะ นี่มันจะเป็นลักษณะนี้ นะคะ ถักวนมาอีกฝั่งหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเจอกันค่ะ